กล่อง คาวาซากิ Z125 Z125 นะ อันนี้เดี๋ยวบางคนมันมีคนถามผมมาและผมไม่มีเคสนาผมเลยอธิบายไม่ได้ นี่สายด็อกเตอร์พีไอนะแล้วก็สายที่เราใช้อยู่ อันนี้ปลั๊กเชื่อมต่อเมื่อกี้ฝาครอบอยู่นี้ใช่ไหม อยู่นี้นะครับ Z125 แล้วเราเสียบปุ๊บ อันนี้ยาวๆไปเลยให้รู้ว่าไม่ได้เพราะอะไรครับ เสียบให้ดูนะ เข้าได้ปกติไฟเข้าเปิดกุญแจไฟเข้า เดี๋ยวดูว่าไม่ได้นี่ตอนนี้กำลังเข้าอยู่ อ้าว เดี๋ยวก็ก่อน เกไล เราแค่เกไลปกตินะแล้วก็เลือกเดียวปกติของเรานี่แหละ เลือกเดียวปกติของเราคาวาซากิ ครับ อันนี้ Z125ใช่ไหมผมเลือก ครับเข้า Z125มันปกตินี่แหละแล้วมันจะขึ้นเนี้ย มีสิทธิ์คือให้ออกครับมากนาลองมาอีกครั้งคือแสดงว่าเชื่อมต่อไม่ได้มันเราเชิญในยามาเชิญได้แบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมเข้าตัวอื่นก็ออกไม่ได้ นะครับ ทีนี้ ผมจะดูนะวิธีการ สายถ้าเราใช้สายฮอนด้าเนี้ยมันจะไม่ได้ ผมตอบออกก่อน นะครับสายปลั๊กเหมือนกันเลยกับฮอนด้า เหมือนเลยนะแล้วเราเสียบแล้วอ่านไม่ได้ ทีนี้สายตัวนี้จะเป็น นี่เลย คาวาซากิ นะครับคาวาซากิ1 ถึง 4นะครับคาวาซากิ4นะคาวาซากิ gen 4ที่จริงคาวามันมีแล้ว1 2 3 4มาเลยเห็นไหมอันนี้1เมื่อนี้ผมหยิบมา1 3 2ไม่ได้หยิบมา1 2 3 4ปลั๊กแล้วแต่นะครับปลั๊กมันก็ไม่เหมือนกันตาม gen นะแต่ละ gen ปลั๊กก็ไม่เหมือนกัน6 pin มั่ง4 pin มั่ง โอเคทีนี้เราพูดถึง Z125 gen 4ปลั๊กเหมือนเลย เหมือนเดะ แค่ตำแหน่งสายไม่ตรงกันนะครับนะ สายขั้วบวกตรงกันสายขั้วลบตรงกันแล้วก็สายสัญญาณจะไม่ตรงกัน นะครับทีนี้ผม แค่รู้ว่าไม่ตรงกันก็พอ ทีนี้ผมเชื่อมต่อ สายคาวาซากิ4นะเข้าไปนะครับ ดูที่ว่าอ่านได้ไหม แค่สายเส้นเดียวนะเพราะหลายคนที่ถามว่าผมเสียบแล้วก่อนได้สายได้เสียบมา เข้าไม่ได้ เลือกเข้าไป เคไลเข้าไปเลือกคาวาซากิ ปรับ เลือกเส้นหนึ่งเหมือนเดิม ปรับ เห็นไหมเข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วเพราะฉะนั้นที่เราเชื่อมต่อไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ใช้สายฮอนด้า เราใช้ไม่ใช้สายคาวาซากิ4ทีนี้คันนี้มีปัญหาอะไรอ๋อก็ดูไฟโชว์ คันนี้มีปัญหาไฟโชว์ใช่ไหมโค้ดลูกพยมไฟโชว์ค้างอยู่ ใช่ไหมครับติดค้างทีนี้เรามาหาปัญหาสิ นี่เมื่อกี้ผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมให้ดูกันเชื่อมต่อยังไง ดูด้านความผิดปกติ ปั๊บ ขึ้นปี 0511รหัสเหมือน OBD2 นะรหัสเหมือน OBD2 เลย ปี 0511 ก็คือวงจร ISC ผิดปกติก็คือตัวปรับรอบระบบอัตโนมัติผิดปกติ อันนี้เรา reset ไปก่อน คือตัวปรับรอบระบบผิดปกติครับ ทีนี้เราก็ reset เหมือนปกตินะ reset ไปก่อน ครับเรียบร้อยลบเรียบร้อยแล้วนะโค้ด ทีนี้เราดูไฟดิหายไหมไม่หายใช่ไหม ตัวนี้ไม่หาย โอเคไม่หายนะ ทีนี้ ลบเสร็จแล้วเรามาดูที่ว่าเอ๊ะ ตัวปรับรอบลมเบา หาก่อนอยู่ไหน มีแต่รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิแรงดันตำแหน่งเร่ง เนี่ยไอเซนเซอร์รอบเครื่องยนต์มาเครื่องยนต์มา ไม่ขึ้นนะไม่โชว์ อ่ะทีนี้เมื่อกี้เรา reset ไปแล้วใช่ไหม เรามาดูก่อนว่าหายไปยัง ดูด้านนี้รอบนะ ไม่พบโค้ดเลยนะ เมื่อกี้ยังอยู่ไปดูทำไมก่อน หายเลยนะ เมื่อกี้เรา reset แล้วเรายังไม่สตาร์ทเครื่องมันยังอยู่ใช่ไหมพอเราสตาร์ทเครื่องแป๊บเดียวไอ้เครื่องยนต์หมุนมันก็จะจับใหม่แล้วนี้หายไปแล้วโค้ดไม่มีแล้วอันนี้ลบแล้ว แค่นี้แหละลบโค้ดแต่ถ้ามันไม่หายก็คือต้องถอดมาแก้
อ๋อ
ถ้าไม่หายนะต้องถอดมาแก้ตามเช็คไม่ว่าโค้ดไหนแต่ถ้าหายอย่างเงี้ยแสดงว่ามันแค่กลาง ลบหาย
อืม
แค่นี้แหละ แต่มันไม่กระพริบไหมมันจะติดกลางเราไปใช้เครื่องมือในการหา
พี่เสียงเครื่องนี้ปกติ
อันนี้เสียงวาล์ว
เหรอ
เสียงเนี้ยวาล์วดังแก๊ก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 เสียงวาล์ว
อ๋อแก้
ต้องเช็ควาล์วนิดนึง
อ๋อ
ต้องกลับมาตั้งวาล์วใหม่
อ๋อ
ใช่
พี่ทำได้อยู่นะ
ทำได้อยู่แต่ต้องรอเครื่องเย็น
อ๋อ
โอเค
นานนะ
ใช้เวลา โอเคเรียบร้อย อันนี้ ไม่ก็ที่มันก็ตามนะพอดีลูกค้าเข้ามาก็เลยเอามาให้ดูเลย เซตหนึ่งว่า